สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้เรากำลังใช้ เอ ไอ อยู่เป็นประจำทุกวัน ซึ่ง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั้นก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องจักรคิดได้เหมือนคน สามารถคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจได้เหมือนกับมนุษย์ ซึ่งเราสามารถพบ เอ ไอ ได้รอบตัว เช่น ผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Siri ซึ่งจะช่วยสั่งงานด้วยเสียง ตอบคำถาม ค้นหาข้อมูล หรือ Google Translate ที่ช่วยแปลข้อความและเสียงแบบเรียลไทม์ แม้แต่ YouTube หรือ Netflix เอ ไอ ซึ่งจะช่วยแนะนำคลิปหรือหนังที่ตรงกับความชอบของผู้ใช้นั่นเอง
ประเภทของ เอ ไอ เอ ไอ จะถูกแบ่งตามระดับความสามารถและการทำงาน โดยหลักๆ มี สาม ประเภทได้แก่ Narrow เอ ไอ General เอ ไอ และ Super เอ ไอ ซึ่งแต่ละประเภทมีรูปแบบและการนำไปใช้งานที่แตกต่างกัน ประเภทที่ หนึ่ง Narrow เอ ไอ หรือ เอ ไอ เฉพาะทาง เอ ไอ ประเภทนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานเฉพาะด้าน จึงสามารถทำงานเฉพาะทางได้ดี แต่จะไม่มีความสามารถในการคิดหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกเหนือจากสิ่งที่ถูกออกแบบมา ประเภทที่ สอง คือ General เอ ไอ หรือ เอ ไอ ระดับปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป เอ ไอ ประเภทนี้มีความสามารถคล้ายมนุษย์ สามารถเรียนรู้ คิด วิเคราะห์ และตัดสินใจในหลาย ๆ สถานการณ์ได้ สามารถนำความรู้จากเรื่องหนึ่งไปใช้กับเรื่องอื่นได้ และปัจจุบันยังอยู่ในระยะพัฒนา และประเภทที่ สาม Super เอ ไอ หรือ เอ ไอ ระดับปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงสุด เอ ไอ ระดับนี้มีศักยภาพสูงกว่ามนุษย์ ฉลาดกว่ามนุษย์ในทุกด้าน สามารถคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจ พัฒนาตนเองและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ดีกว่ามนุษย์ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีที่พัฒนาไปถึงระดับนี้ โดยในที่นี้จะนำเสนอประเภท General เอ ไอ หรือ Generative เอ ไอ Generative เอ ไอ คืออะไร Generative เอ ไอ คือ เอ ไอ ที่ใช้ในการเรียนรู้เชิงลึก สร้างสรรค์ข้อมูลเนื้อหาใหม่ๆ แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้มนุษย์ สามารถสร้างคอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ จากข้อมูลที่ถูกป้อนเข้ามาในระบบ ความสามารถของ Generative เอ ไอ จึงเข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจได้ในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างระบบ Generative เอ ไอ ที่โด่งดังได้แก่ ChatGPT ที่พัฒนาโดยบริษัท OpenAI ซึ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง Gemini ที่พัฒนาโดยบริษัท Google เปิดตัวหลัง ChatGPT ไม่นาน หรือ Claude พัฒนาโดยบริษัท Anthropic บริษัทสตาร์ทอัพ เอ ไอ ที่ Google เข้าไปลงทุน และ Copilot ที่พบเห็นได้ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Microsoft
โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง เอ ไอ สำหรับการศึกษากันค่ะ ว่ามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรกันบ้าง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ไม่ได้อยู่แค่ในโทรศัพท์หรือเกมเท่านั้น แต่ยังช่วยในการเรียนของเราอีกด้วย ซึ่งในด้านการศึกษา เอ ไอ จะช่วยให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เช่น การสร้างแบบฝึกหัด การอธิบายบทเรียน และตรวจงานอัตโนมัติ ซึ่งตัวอย่าง เอ ไอ ที่เราใช้ เช่น ChatGPT Google Gemini Duolingo Grammarly BigBot และ Khan Academy เป็นต้น เอ ไอ นะคะจึงเป็นผู้ช่วยที่ทำให้การเรียนรู้ของเราสนุก ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่วยครูวางแผนการสอนและตรวจงานได้รวดเร็ว ช่วยนักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น ด้วยการอธิบายอัตโนมัติ สร้างแบบฝึกหัด สรุปบทเรียน และแนะนำเนื้อหาที่เหมาะสม และยังช่วยส่งเสริมการเรียนรู้แบบรายบุคคลอีกด้วย
โดยขอยกตัวอย่างการใช้ BigBot เอ ไอ เริ่มด้วยการสมัครการเข้าใช้งาน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอแนะนำขั้นตอนการใช้งาน BigBot เอ ไอ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมือโปร เริ่มต้นที่ อี พี ที่ หนึ่ง จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งาน BigBot เอ ไอ แบบง่ายๆ ในไม่กี่ขั้นตอนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน BigBot เอ ไอ เป็นครั้งแรก รับรองว่าดูคลิปนี้จบทำตามได้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเพิ่มเพื่อนกับ BigBot ใน ไลน์ โดยการพิมพ์ค้นหา ไอ ดี ไลน์ at BigBot จากนั้นกดเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ หลังจากที่เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้ว จะเจอกับข้อความต้อนรับที่ BigBot ส่งไปให้นะครับ ให้คุณกดที่ Rich Menu แล้วเลือกเริ่มต้นใช้บริการ ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงแอป BigBot กดอนุญาตได้เลยครับ เพราะ BigBot เราใช้งานผ่าน ไลน์ สะดวกมาก ไม่ต้องโหลดแอปใดๆเพิ่ม ต่อไประบบจะพาเราไปยังหน้าลงทะเบียน กรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถรับ โอ ที พี ได้นะครับ อย่าลืมกดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงให้ครบถ้วนทั้ง สาม ช่องด้วยนะครับ กดลงทะเบียนได้เลย BigBot จะขอโค้ดโปรโมชั่น หก หลักนะครับ โค้ดนี้สามารถขอได้จากสถาบันการศึกษาของท่าน เพื่อรับสิทธิพิเศษในการใช้งาน BigBot Pro หนึ่ง ปีเต็ม มูลค่า สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการรับ license BigBot เอ ไอ Pro ใน อี พี ที่ สอง ให้นะครับ ตอนนี้กรอกโค้ดโปรโมชั่น หก หลักของสถาบันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มตกลงได้เลยครับ ถัดมาระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ นำรหัส เอส เอ็ม เอส มากรอกตรงนี้ได้เลยครับ ง่ายๆ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ สำหรับหมายเลขบัตรประชาชน คุณไม่ต้องกังวลไปนะครับ เป็นเรื่องความปลอดภัยตามกฎหมายที่ BigBot ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทย คุณสามารถกดอ่านเหตุผลเพิ่มเติมได้ที่นี่ครับ ในส่วนของการตั้งรหัสผ่านนะครับ จะต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร ประกอบไปด้วยตัวใหญ่ ตัวเล็ก และตัวเลข แนะนำให้ตั้งรหัสที่จำได้นะครับ และต้องปลอดภัยด้วยนะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ให้คุณตั้งรหัสพิน หก หลัก ที่ใช้สำหรับเข้างานแอป BigBot ทุกครั้ง กรอกช้าๆ เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะครับ ยินดีด้วย คุณได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเริ่มต้นใช้งาน BigBot แล้วใส่พินที่ตั้งไว้ได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็เข้าสู่แอป BigBot ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
ต่อมาเป็นการสาธิตการใช้ เอ ไอ การจัดทำแผนการสอน การออกแบบข้อสอบ และการทำโครงการในโรงเรียน โดยจะขอยกตัวอย่างเป็นโครงการกีฬาสี